รถสองแถวที่วิ่งระหว่างอำเภอในจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ ก็พบว่าผู้สื่อข่าวของเราไปบันทึกภาพผู้โดยสารที่ใช้บริการในรถสองแถวเหล่านี้นะคะ พบว่าโดยส่วนใหญ่ยังคงไม่หวาดกลัวกับการติดเชื้อเนื่องจากว่ายังคงนั่งชิดนะคะ แล้วก็ใช้บริการกันแบบนี้ตามปกติ ที่จังหวัดสงขลาแม้ทางจังหวัดจะมีมาตรการอย่างเข้มข้นในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งการประกาศล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการปิดด่านเข้าออกพรมแดนทั้ง 3 แห่ง รวมไปถึงการขยายเวลาปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แต่ก็ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางอย่างที่เห็นค่ะรถสองแถว เนื่องจากผู้สื่อข่าวของเราขับรถผ่านไปผ่านมาค่ะ แล้วก็เห็นภาพนี้พอดีบอกว่ายังมีรถสองแถวบางรายนะคะ ที่พบว่าประชาชนนั่งแออัดกันในช่วงรถนะคะ เป็นแบบนี้เนี่ยชั่วโมงชั่วโมง โดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ ที่ประชาชนจะต้องเร่งรีบกันไปทำงาน ซึ่งเป็นรถสองแถวที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารระหว่างอำเภอ ไม่ได้มีการนั่งรถแบบกำหนดระยะห่าง หรือว่าการควบคุมจำนวนผู้ที่จะขึ้นไปใช้บริการแต่อย่างใด และแม้ว่าประชาชนบางคนจะมีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันก็ตามค่ะ แต่ก็พบว่ายังคงนั่งในลักษณะของการนั่งชิดติดกันเต็มคันรถ ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงของการแพร่เชื้อ หรือใครที่ผู้โดยสารคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ติดเชื้อก็อาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายสำหรับสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะวันนี้เนี่ย 2 เมษายนพบว่ามีผู้ป่วยยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสิ้น 16 คนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 7 ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 18 ราย และก็มีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้นนะคะ 34 ราย และมีผู้ป่วยที่ขออภัยค่ะและมีผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรคนะคะ 360 รายด้วยกันค่ะ